วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเกี่ยวกับโหมด Recirculate นะคะโหมด Recirculate เนี่ยคืออะไรโหมด Recirculate เนี่ยเขาจะทำหน้าที่หมุนเวียนน้ำในสระและกระบวนการนี้เขาจะไม่มาผ่านที่ถังทรายของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราเวลาเราเติมเกลืออะไรอย่างเงี้ยลงไปในน้ำเนาะเราก็จะใช้โหมดเนี้ยเพื่อทำการกวนน้ำในสระเพื่อให้เกลือเนี่ยเข้ากันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และอีกหน้าที่หนึ่งเขาจะทำหน้าที่ไล่ลมจากสายกรอง ซึ่งสาเหตุหลักๆ ในการที่ลมเนี่ยค้างอยู่สายกรอง ก็อาจจะมีประมาณ สอง สาเหตุหลักๆนะคะ นั่นก็คือ เช่น ระดับน้ำเนี่ยอาจจะต่ำอยู่กว่าระดับดูดสระซึ่งตัวนี้อาจจะทำให้ลมเนี่ยเข้าไปในสายกรองเราได้ค่ะ และอีกสาเหตุหนึ่งก็จะเป็นอย่างเช่น ไม้ดูดตะกอนเนี่ยเนาะแล้วก็เวลาเราใช้แล้วเนี่ยอาจจะมีลมค้างอยู่ในสายไม้ดูดตะกอนของเราค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยโหมด Recirculate ตัวเนี้ยก็จะช่วยในการไล่ลมได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ ว่าใช้งานกันยังไงบ้างเนาะอันดับแรกนะคะ ให้เช็คเครื่องกรองก่อนนะคะ ว่ามีการปิดเครื่องแล้วหรือยัง ถ้าปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้สลับคันโยกไปที่โหมด Recirculate ได้เลยค่ะ อันนี้มาอยู่ที่โหมดโหมด Recirculate เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการเปิดเครื่องเพื่อทำให้โหมด Recirculate เนี่ยทำงานได้แล้วนะคะ โหมด Recirculate ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับโหมด Recirculate หรือโหมดไล่ลมแล้วก็โหมดหมุนเวียนเนาะโอเคจริงๆก็ไม่ได้ยากเลยนะคะโหมดนี้ก็หลักๆก็จะใช้อยู่ สอง สาเหตุด้วยกันก็คือ หนึ่ง กวนน้ำในสระสอง ไล่ลมออกจากสายกรองเท่านั้นเองค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Relax Pool ในการดูเทคนิคดีๆ ในการดูแลสระว่ายน้ำในทริปถัดๆไปกับปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย